นี่เนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ อะไรอ่ะอี อี ไม่ใช่รถเราลูกรถพ่อเลยนะรถพ่อเลยนะ รถพี่ดานะออกมาออกมา ถามแล้วมันเป็นรถลาตัว มันเป็นรถคุณตาตัวเอาเลยตัว สวัสดีครับ มีลมแรงมากเลยครับวันนี้ โอ้ทั้งอากาศร้อนทั้งลมแรงครับวันนี้ เนาะเจ้าเนาะทั้งหม่อมทั้งเมาเลยครับ หลังจากอาบน้ำครับถูตัวเสร็จก็จะประมาณนี้แหละครับลูกช้าง เอ้ย มาเล่นน้ำกันพ่อ พ่อครับมาเล่นน้ำกันมาครับพ่อ เอ้ย ฮึดเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนฮึด จะเจอขี้ครับมันมีมันจะมีมูลอยู่นั่นนะตรงนั้นน่ะ <laughs> ฝุ่นไม่ต้องห่วงแล้วฝุ่นนี่โอ้โหมองไม่เห็นเลยอ่ะ อือ พักขนาดนี้ส่งไม่หน่อยไปไปลูกไปไปไป คุณตาเรียกกันไป เร็วเร็ว ถอย ไปไป ฮึด ฮึดนี่จะเฝ้าตา อะไรกันมังมวนครับ ดูคุณนาย ดูคุณนาย ฮึบ ฮึบ อ่ะลุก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 นี่ มิ่งลุกลุกลุก ดูเลย เอ้ยน่าเพิ่นน่ะ ไม่รู้นี้คุณยายจะพาไปบ้านพี่แก้วหรือเปล่าไม่รู้ครับน่าจะยังนะครับ มึงเพิ่น อุ๊ยอะไรอ่ะ เฮ้า <laughs> ต้องเอาวิธีนี้หลอกล่อครับ ให้ลาน้ำเน่ อ่ะอย่างไรอ่ะ ครับผม ครับก่อน มิ่ง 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 ให้ดู อะไรกัน แม่มาแบ่งหลานเลยครับแม่ แม่ก็มาแบ่งหลานกินนะครับผม คุณตาไปผูกนี่ครับ ว่าจะทำความสะอาดที่บ้านใหญ่นะครับเราจะมาออกรับแสงลงแสงแดดตรงนี้ครับผม นี่ พ่อครับ พ่อครับ เล่นเป็นมูหลานนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ พ่อขั้น อาขั้นแทน่า พ่ออ้วนกับเก้าให้ลาจักเทีย เก้าเองก็ได้ครับ หาทุเองก็ได้ ฮึด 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 ลาทุเองก็ได้ เฮ้ย ไปละ ตาไปไหนตา หลับไปน้ำครับ ตาครับหลับไปน้ำ เหมือน ตาครับ ตาไปไหนครับหลับไปน้ำครับตา ตาครับ เออเอา เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยวิ่งคึกครับวิ่งคึกแล้ว คึกขนาดเลยเพื่อนเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  เอ้ย ไปแล้วครับไปแล้วสั่งหน่อยไปแล้ว ลาอยากเล่นน้ำเด้พ่ออ้วนครับ ลาอยากเล่นน้ำไหมครับพ่ออ้วน พ่ออ้วนครับลาอยากเล่นน้ำครับ ไปแล้วครับผม มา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  มาเลยของตามานี่มานี่ตัวตาดูเลย ออกมา มาบังชื่อดอก ไปแล้วไม่ไปไม่ไปแล้วไม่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  มาจากครัวเหรอครับ มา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  <laughs> นี่ครับ ยิ่งก็โตกว่านี้รัศมีการ อยู่ห่างแม่เขาก็จะเยอะคนนี้ครับมามาลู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  ลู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  อยากไปหาอยู่นั่นน่ะ ติดที่คุณตาทำที่กั้นไว้ครับ
อะไรดอกเขามาข้างเบิร์ดซาไส้
ให้ลาเขาไปได้นะไม่เย็นนี่เนี่ย ฮะฮะฮะ ฮะฮะ
ไป ไปออกไป
อะไรอ่ะ มามาวิ่งมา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 
ถอยถอยถอย
มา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 
อันนี้อ่ะมามา
มา
มา โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 
ไปไปพูด
โอ้ย อุ้ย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 อ่ะกินนมมาบ้างนะกินนมบ้างนะ อ่ะนอนกินนมให้ดูอีกดิ ประมาณนี้นะครับความสนุกสนานของน้องก็จะประมาณนี้แหละครับ ถ้าได้ออกจากคอก เร็ว เฮ้ยไปลัก ไปแล้วบ่ให้ลาเรียนน้ำไปลักเพราะว่าก็ได้ ไปลัก มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยอาจจะปักเฮ้ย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  โอ้โห มานี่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  ตะกร้านะเก็บมา เฮ้ย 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 ไม่ใช่รถเราลูกรถพ่อเลยนะรถพ่อเลยนะ รถพี่ดานะออกมาออกมา ถามแล้วมันเป็นรถลาตัว มันเป็นรถคุณตาตัวเอาเลยตัว มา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  มาเร็ว มาเร็ว มามิมามา มิมามา เร็ว ฮึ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  เอาเด้อคุณตามาเด้อเอาเอาเอา โดนดุเลยนะมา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  มาเร็ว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  มาไหม มาพี่ ออกมา มาออกมา เร็ว มา มาไหม เสยเสย เสยเสยเพิ่นเสย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ออกมาเด้อมาเด้อนั่นออกมาเด้อ แน่แน่แน่ไปไหนน่ะ ตามไปเรียนที่ละครับผม อะไรเล่นที่นี่ละพ่อไม่ได้ไม่ใช้ดอก ไม่ไปลูกกันไปมานี่เลยมามา มาเลยมามามา ถือตัวที่ชี้ดัก ไปมามามา ไม่ต้องมาร้องเลยมานี่มา เร็ว เร็ว ไป เร็ว เร็ว เร็วเร็ว เร็ว เจ๊ เร็ว เร็วไปตื้อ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 ใช่ไหม ดื้อไหมเฮ้ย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  สู้สู้ สู้ด้วยสู้ด้วย มา มา โดนโดนไม่เลียวนะมา มา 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 เฮ้ย หัวถือแฉหัวแล้วว่าถือแฉอย่าไปนะ อย่าไปนะ ไม่ไปนะ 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 ถอย ไป หาแม่เลย ไป เอ้ยไป ไป ไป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 สู้สู้สู้ สู้สู้ ไม่เลียวเนี่ยไม่เลียวนะเนี่ย มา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  มา มามามา มามามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับชาวช้างครับ อย่าลืมกด ติดตาม กดกระดิ่ง ช่องนี้ด้วยนะครับ เนี่ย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  แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ